สวัสดีค่ะ กลุ่มพวกเราจะมานำเสนอโครงงานคณิตศาสตร์เรื่องประวัติจังหวัดศรีสะเกษระยะทางไปปราสาทหินในจังหวัดศรีสะเกษโดยใช้ทฤษฎีกราฟค่ะ จัดทำโดย หนึ่ง นางสาวสุวิชยาดวงเนตร สอง นางสาววิชยดามะลิ สาม นางสาวปางทิพย์โคตรมหา สี่ นางสาวรัตนาพรพูลสวัสดิ์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก เสนอคุณครูจุนชันภาคเพียรค่ะ บทที่ หนึ่ง คณิตศาสตร์เป็นศาสตร์ที่มีอยู่ในชีวิตประจำวันของเรา มีอยู่ในทุกกิจกรรม ซึ่งแต่ละกิจกรรมอาจเกิดปัญหาขึ้นมาโดยที่เราไม่คาดคิด จากนั้นเราจึงค่อยๆหาวิธีในการแก้ปัญหานั้นๆ ซึ่งปัญหาที่เราสามารถจำลองปัญหาช่วยในการแก้ปัญหาให้ง่ายขึ้น คือทฤษฎีกราฟนั่นเอง จากเหตุผลนี้กลุ่มผู้ศึกษาจึงหากิจกรรมที่สนใจเพื่อจัดทำเป็นโครงงาน ซึ่งพบว่าการท่องเที่ยวเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจ ดังนั้นผู้ศึกษาได้จัดทำโครงงานท่องเที่ยวจังหวัดศรีสะเกษนำไปสู่ทฤษฎีกราฟ โดยมีแนวคิดว่าการเดินทางไปเที่ยวแต่ละที่นั้น ต้องเดินทางไปเส้นทางใดถึงจะมีระยะทางที่สั้นที่สุด การเดินทางสะดวกใช้เวลาน้อย และถ้าในอนาคตจังหวัดศรีสะเกษเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามามากมาย พวกเราในฐานะชาวบ้านก็จะสามารถแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ เส้นทางการเดินทางให้ให้บริการแก่นักท่องเที่ยวได้ การจัดทำโครงงานครั้งนี้ได้รับความรู้ควบคู่ความสนุกสนาน ทำให้ผู้ศึกษารักและความความเข้าใจความสำคัญของคณิตศาสตร์มากขึ้น โดยจะนำความรู้ที่ได้รับเผยแพร่ให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ และชุมชนได้รับทราบข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อไป วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อสำรวจเส้นทางสถานที่ท่องเที่ยว และสถานที่ที่สำคัญในจังหวัดศรีสะเกษ สอง เพื่อนำความรู้เรื่องทฤษฎีกราฟเบื้องต้นมาประยุกต์ใช้ในการหาเส้นทางการเดินทางที่สั้นที่สุด สาม เพื่อจัดทำแผนที่แสดงเส้นทางสถานที่ท่องเที่ยว และสถานที่สำคัญของจังหวัดศรีสะเกษขอบเขตการศึกษา สามจุดหนึ่ง เนื้อหา สามจุดหนึ่งจุดหนึ่ง ทฤษฎีกราฟเบื้องต้น สามจุดสอง ระยะเวลา ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สามจุดสาม สถานที่ สามจุดสามจุดหนึ่ง สถานที่ในการสำรวจคือปราสาทกำแพงใหญ่ ปราสาทโดนตวน ปราสาทบ้านปราสาท ปราสาทตำหนักไทร ปราสาทปางกู่ ปราสาทเยอ ปราสาทกำแพงน้อย พระธาตุเมืองจันทร์ กู่สมบูรณ์ สามจุดสามจุดสอง สถานที่รวบรวมข้อมูลจัดทำรายงานคือ โรงเรียนศรีสะเกษวิทยาลัย ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ สี่จุดหนึ่ง มีความรู้ในเรื่องเส้นทางการเดินทางไปสถานที่ท่องเที่ยว และสถานที่สำคัญในจังหวัดศรีสะเกษ สี่จุดสอง มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องทฤษฎีกราฟเบื้องต้น สี่จุดสาม ได้แบบแผนที่แสดงเส้นทางสถานที่ท่องเที่ยวและสถานที่สำคัญของจังหวัดศรีสะเกษค่ะ
บทที่สอง เอกสารที่เกี่ยวข้อง การจัดทำโครงงานคณิตศาสตร์ครั้งนี้ได้ศึกษาเนื้อหาที่เกี่ยวกับคณิตศาสตร์ ดังนี้ หนึ่ง ทฤษฎีกราฟเบื้องต้น ประวัติความเป็นมา ทฤษฎีกราฟนั้นมีจุดเริ่มต้นจากผลงานตีพิมพ์ของเลออนอาร์ด ออยเลอร์ หรือที่รู้จักกันในนามปัญหาสะพานทั้งเจ็ดแห่งเมืองโคนิกสเบิร์ก เขาสนใจวิธีที่จะข้ามสะพานทั้งเจ็ดแห่งนี้ โดยข้ามแต่ละสะพานเพียงครั้งเดียวเท่านั้น ผลงานนี้ยังถือว่าเป็นงานแนวทอโพโลยีชิ้นแรกในเรขาคณิต กล่าวคือเป็นงานที่สนใจเฉพาะโครงสร้างของรูปร่างเรขาคณิตที่ไม่ขึ้นกับขนาด ระยะ หรือการวัดใดๆ งานชิ้นสำคัญนี้ยังได้แสดงความเกี่ยวข้องอย่างลึกซึ้งระหว่างทฤษฎีกราฟและทอโพโลยี
ออยเลอร์ ปัญหาสะพานเคอนิกเบิร์กมีอยู่ว่า ณ เมืองเคอนิกเบิร์กมีเกาะกลางแม่น้ำพีเกลจำนวนสองเกาะ และมีสะพานที่เชื่อมระหว่างเกาะและเมือง ชาวเมืองเคอนิกเบิร์กพยายามหาวิธีเดินข้ามสะพานให้ครบทุกสะพาน โดยที่ข้ามสะพานแต่ละสะพานเพียงครั้งเดียว และกลับมาที่จุดยอดเริ่มต้น กราฟ เป็นวิชาการแขนงหนึ่งของคณิตศาสตร์ กราฟเป็นทฤษฎีที่มีประโยชน์ และสามารถนำมาปรับใช้ได้มาก จุดเริ่มต้นของการพัฒนาพัฒนาทฤษฎีกราฟ มีมาเมื่อ เลโอนาร์ด ออยเลอร์ ได้พัฒนาและตีพิมพ์ผลงานเป็นที่ปรากฏตั้งแต่ปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบหก ผลงานเรื่องกราฟไม่ค่อยได้รับความสนใจจนกระทั่งหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง และมีการพัฒนาและนำมาใช้กันมากเมื่อหลังสงครามโลกครั้งที่สอง สาเหตุของทฤษฎีกราฟมีบทบาทมากหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ก็เพราะพัฒนาการทางสิ่งประดิษฐ์ต่างๆ เช่น การสร้างถนนหนทาง การวางท่อ การจัดส่งน้ำในระบบชลประทาน การวางแผนการผลิตที่มีการเชื่อมโยง แม้แต่วงจรไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ ก็เป็นวงจรที่ซับซ้อนและยุ่งยาก ดังนั้นการใช้ทฤษฎีกราฟและเน็ตเวิร์กจึงเข้ามามีบทบาทสำคัญต่องานพัฒนา ลองนึกดูว่าหากหน่วยงานที่มีหน้าที่รับผิดชอบทางด้านสาธารณูปโภค
กราฟและส่วนประกอบของกราฟ ในชีวิตประจำวันกิจกรรมที่คนเราทำอยู่นั้นเป็นประจำนั้น ก็เพื่อแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นจริงในการดำเนินชีวิต หลายปัญหาสามารถสร้างแบบจำลองที่เหมาะสมแทนปัญหา ซึ่งทำให้ปัญหาเข้าใจได้ง่ายขึ้น แล้วแก้ปัญหาโดยการหาคำตอบจากแบบจำลอง จากนั้นจึงนำคำตอบที่ได้จากแบบจำลองมาอธิบายผลที่เกิดขึ้นจากปัญหาจริง ซึ่งปัญหาที่เราสามารถจำลองปัญหาโดยการใช้จุดและเส้น ช่วยในการแก้ไขปัญหาให้ง่ายขึ้น เป็นที่มาของทฤษฎีกราฟนั่นเอง และต่อจากนี้เราจะมาพูดถึง ทฤษฎีกราฟที่ว่าด้วยจุดและเส้น แต่เนื่องด้วยเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ใหม่จึงจำเป็นที่จะต้องทำความเข้าใจ
นิยามกราฟ ประกอบด้วยเซตจำนวนสองเซต หนึ่ง เซตที่ไม่เป็นเซตว่างของจุดยอด สอง เซตของเส้นเชื่อมที่เชื่อมระหว่างจุดยอด ตัวอย่างกำหนดกราฟ จี หนึ่ง และ จี สอง ดังรูป จงหาเซตของจุดยอดและเซตเชื่อมของกราฟจากกราฟที่กำหนดให้
บทที่ สาม วิธีการดำเนินการ หนึ่ง ขั้นตอนการดำเนินการ หนึ่งจุดหนึ่ง รวมกลุ่มจัดทำโครงงาน คือนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก หนึ่งจุดสอง ประชุมวางแผนกำหนดหน้าที่ความรับผิดชอบ หนึ่งจุดสาม ศึกษาข้อมูลสถานที่ท่องเที่ยวและสถานที่สำคัญในจังหวัดศรีสะเกษจากคณะครูและ Google หนึ่งจุดสี่ เดินทางศึกษาเส้นทางสถานที่ท่องเที่ยวและสถานที่สำคัญในจังหวัดศรีสะเกษ หนึ่งจุดห้า ศึกษาค้นคว้าเรื่องทฤษฎีกราฟเบื้องต้นจากหนังสือแบบเรียนและอินเทอร์เน็ต หนึ่งจุดหก จัดทำแผนที่แสดงเส้นทางสถานที่ท่องเที่ยวและสถานที่สำคัญในจังหวัดศรีสะเกษ หนึ่งจุดเจ็ด จัดทำโครงงานฉบับรูปเล่ม หนึ่งจุดแปด จัดทำแบบนำเสนอโครงงาน หนึ่งจุดเก้า ตรวจทานความเรียบร้อย หนึ่งจุดสิบ นำเสนอโครงงาน สอง สถานที่ สองจุดหนึ่ง สถานที่ในการสำรวจคือสถานที่ท่องเที่ยวและสถานที่สำคัญในจังหวัดศรีสะเกษ สองจุดสอง สถานที่รวบรวมข้อมูลจัดทำรายงานคือโรงเรียนศรีสะเกษวิทยาลัย สาม ขอบเขตการศึกษา สามจุดหนึ่ง เนื้อหา สามจุดหนึ่งจุดหนึ่ง ทฤษฎีกราฟเบื้องต้น สี่ ระยะเวลาตั้งแต่วันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ห้า เครื่องมือในการสำรวจข้อมูลและการจัดทำแผนที่เส้นทางการท่องเที่ยว ห้าจุดหนึ่ง เครื่องมือในการสำรวจสถานที่ท่องเที่ยวและสถานที่สำคัญในจังหวัดศรีสะเกษได้แก่ Google Maps ห้าจุดสอง เครื่องมือในการจัดทำแผนที่เส้นทางสถานที่ท่องเที่ยวและสถานที่สำคัญในจังหวัดศรีสะเกษได้แก่ ปากกา กระดาษ แผนที่ สี รูปภาพ หก เครื่องมือในการประเมินโครงการ แบบประเมินโครงการ เจ็ด ปฏิทินการปฏิบัติงาน
ที่สี่ ผลการดำเนินการ การจัดทำโครงงานคณิตศาสตร์เรื่องประวัติจังหวัดศรีสะเกษระยะทางไปปราสาทหินในจังหวัดศรีสะเกษโดยใช้ทฤษฎีกราฟ คณะผู้จัดทำได้ศึกษาเนื้อหาจาก Google เพื่อศึกษาหาข้อมูลสถานที่ท่องเที่ยวและเนื้อหาทางคณิตศาสตร์ โดยได้ดำเนินการดังนี้ หนึ่ง ศึกษาข้อมูลสถานที่ท่องเที่ยวและสถานที่สำคัญในจังหวัดศรีสะเกษ คณะครู Google ประวัติศาสตร์ศรีสะเกษ สอง ศึกษาเส้นทางสถานที่ท่องเที่ยวและสถานที่สำคัญในจังหวัดศรีสะเกษ สาม ศึกษาค้นคว้าเรื่องทฤษฎีกราฟเบื้องต้นจากอินเทอร์เน็ต สี่ จัดทำแผนที่แสดงเส้นทางสถานที่ท่องเที่ยวและสถานที่สำคัญในจังหวัดศรีสะเกษ จากการดำเนินการคณะผู้จัดทำได้รวบรวมข้อมูลและวิเคราะห์ข้อมูลโดยมีรายละเอียดดังนี้
บทที่ ห้า สรุปผลอภิปรายและข้อเสนอแนะ โครงงานคณิตศาสตร์เรื่อง ประวัติจังหวัดศรีสะเกษ ระยะทางไปปราสาทหินในจังหวัดศรีสะเกษ โดยใช้ทฤษฎีกราฟ เป็นโครงงานระดับชั้นมัธยมตอนปลาย จัดทำโดยมีวัตถุประสงค์ หนึ่ง สำรวจเส้นทางสถานที่ท่องเที่ยวและสถานที่สำคัญในจังหวัดศรีสะเกษ สอง เพื่อนำความรู้เรื่องทฤษฎีกราฟเบื้องต้นมาประยุกต์ใช้ในการหาเส้นทางการเดินทางที่สั้นที่สุด สาม เพื่อจัดทำแผนที่แสดงเส้นทางสถานสถานที่ท่องเที่ยวและสถานที่สำคัญของจังหวัดศรีสะเกษ โดยได้ศึกษาเนื้อหาคณิตศาสตร์ที่เกี่ยวข้องคือ เรื่องทฤษฎีกราฟเบื้องต้น มาเป็นแนวทางในการจัดทำ ผลการดำเนินงานสรุป หนึ่ง คณะผู้จัดทำได้ทำการสำรวจเส้นทางสถานที่ท่องเที่ยวและสถานที่สำคัญของจังหวัดศรีสะเกษได้ทั้งสิ้น เก้า แห่ง ประกอบด้วย หนึ่ง ปราสาทสระกำแพงใหญ่ อำเภออุทุมพรพิสัย สอง ปราสาทโดนตวน อำเภอกันทรลักษ์ สาม ปราสาทบ้านปราสาท อำเภอห้วยทับทัน สี่ ปราสาทตำหนักไทร อำเภอขุนหาญ ห้า ปราสาทปรางกู่ อำเภอปรางกู่ หก ปราสาทเยอ อำเภอไพรบึง เจ็ด ปราสาทสระกำแพงน้อย อำเภออุทุมพรพิสัย แปด พระธาตุเมืองจันทร์ อำเภอเมืองจันทร์ เก้า กู่สมบูรณ์ อำเภอบึงบูรพ์ การเรียนรู้เบื้องต้นในการจัดทำโครงงาน และสามารถต่อยอดให้มีความรู้และทฤษฎีกราฟ สอง ได้นำความรู้เรื่องทฤษฎีกราฟเบื้องต้นมาประยุกต์ใช้ในการหาเส้นทางการเดินทางที่สั้นที่สุด พบว่าเส้นทางจากโรงเรียนศรีสะเกษวิทยาลัย ถึงปราสาทสระกำแพงน้อย มีระยะทางที่สั้นที่สุดคือระยะ เก้าจุดเก้า กิโลเมตร แล้วเส้นทางจากโรงเรียนศรีสะเกษวิทยาลัย ถึงปราสาทโดนตวน มีระยะทางที่มากที่สุดคือระยะ เก้าสิบ กิโลเมตร ระยะทางสำรวจรวมทั้งสิ้น สี่ร้อยสิบหกจุดห้า กิโลเมตร เส้นทางดีกรีเท่ากับ สี่สิบสี่ สาม จัดทำแผนที่แสดงเส้นทางสถานที่ท่องเที่ยวและสถานที่สำคัญของจังหวัดศรีสะเกษ ข้อเสนอแนะ หนึ่ง ควรสำรวจสถานที่ให้ครบทุกอำเภอของจังหวัดศรีสะเกษ สอง ควรศึกษาและต่อยอดความรู้ทางคณิตศาสตร์ให้มากขึ้น